พาทัวร์หน้ากันเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาพาเดินทัวร์นา วิวก็น่าจะสวยนะ วิวก็สวย ทำไมหน้าตาดูครึ้มจังวะ เอ้ยหันมาเจอแม่ หันซ้ายเจอนา หันกลับมาอีกที เจอข้าว What the fuck โอเค เฮ้ย นี่ปุ่มอะไรอะ โอ้ยบ้า โอเค เดินทางต่อ นั่นก็ลานก่อสร้าง นั่นก็คือ ลานก่อสร้างนะครับ ลานก่อสร้าง หันไปทางนั้นก็ นา นั้นก็พื้นที่ทุกอย่างก็ไม่รู้ ราตรีสวัสดิ์ มันก็ใกล้กับบ้านแล้ว พ่อผมก็ไปแล้ว no ไปดีกว่านะครับท่านผู้ชม มีเต่าด้วย
ไม่มี
อะไรพี่
เล่นนะ ป้ายยักษ์
ยังรักเราก็ แพ้ เดินระวัง
เอาแบบนี้
ที่เอาตรงนี้มันต้องเอาตรงไหน ไปเสียตังค์เลยพี่ เหมือนว่าจะเสียตังค์ตรงนี้จะเสียตังค์
ไม่ใช่ไหม ไม่มีแบบนี้
ไม่มีนะสแกนจ่ายได้
ไม่มีแบบนี้ มากเลย พี่เอิร์ธเอาไหมลูก
ไม่ถูก สีประจำวันเกิด
สีประจำวันเกิด วันพุธวันที่ไหน
แล้วเกิดวันอะไร
ไม่รู้
เอาพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
บอก
ต้องถามแม่
งั้นเอาแค่ชุด50นี่แหละ
50มีตังค์เหรอ
เอาชุด50ไปด้วยกันก็ได้